โอ้ ชัดค่ะ ดีมากเลยค่ะ สบายมากเลยค่ะ คือแอบหลับไปด้วยนะคะ
คือผ่อนคลายสบายหน้ามากค่ะ แล้วก็คือหน้าเนี่ยหายเมื่อยเลย และที่สำคัญคือยกกระชับทันแบบตาเลยค่ะ คือประทับใจมากๆเลยค่ะ อันนี้เนี่ยคือลดอาการเมื่อยล้าได้ดีมากค่ะ รู้สึกสดชื่นขึ้นเลยนะคะ สบายมากฟินมากคือหลับได้เลยค่ะ นี่เลยคือหอมติดผิวมากค่ะ แล้วคือผ่อนคลายฟินสุดๆ กระจ่างใสขึ้นเลยค่ะ แล้วก็คือผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมากเลยค่ะ อยากให้มาลองจริงๆค่ะ ชื่อเมย์นะคะ อายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ อาชีพเป็นพนักงานบริษัทค่ะ ปกติงานประจำเมย์ก็ค่อนข้างเครียดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ประกอบกับเราเป็นคนที่ชอบทำคลิปปักตะกร้าค่ะทำคลิปเนี่ยเยอะมาก เก็บไว้สต็อกเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งแต่ละคลิปก็จะต้องแสดงสีหน้าท่าทางทำให้มีปัญหาเลยค่ะ ก็คือหน้าเมื่อยค่ะ แล้วก็มีริ้วรอยเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ Super Double Lift เลยค่ะ คืออันเนี้ยเพื่อนสาวแนะนำมาค่ะว่าของที่ Luxrisa Wellness Clinic ที่พรหมนาถเนี่ยเขามีโปรแกรมนี้นะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการยกกระชับหน้านะคะ แล้วก็หน้าเรียวขึ้นโดยที่ไม่ใช้เข็มเลยค่ะ ก็เลยอยากจะลองดูค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือหน้าเนี่ยหายเมื่อยเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นการนวดหน้านะ เหมือนเรานวดตัวคือฟินแล้วก็สบายมากเลยค่ะหน้าโล่งสุดๆเลยค่ะ คือชอบมากเลย สวยครบจบที่ Luxrisa สาขาพรหมนาถค่ะ